ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูดะนะคะ วันนี้นะคะครูดะจะมาอธิบายนะคะ วิธีขั้นตอนการทำใบงานหน่วยที่ 28 นะคะ เรื่องขนาดรูปร่างและรูปทรงนะคะมาดูใบงานใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปร่างที่คล้ายกันนะคะ และจากนั้นระบายสีตามจินตนามาดูภาพแรกนะคะ มาดูข้างหน้า มันจะมีภาพรูปทรงข้างหน้า แล้วก็ภาพข้างหลังนะคะ หนูมาดูสังเกตข้างหน้าก่อนนะคะ ว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง รูปแรกนะคะก็จะเป็นรูปทรงวงกลม รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปทรงสามเหลี่ยม และก็รูปทรงวงรี จากนั้นหนูมาดูรูปภาพนะคะ ข้างหลัง หนูมาสังเกตดูนะคะ รูปภาพข้างหลัง รูปอะไรนะคะ ว่าสัมพันธ์กับรูปทรงข้างหน้าเหมือนภาพแรกเป็นภาพอะไรคะซองจดหมาย หนูก็สังเกตดูสิซองจดหมายเป็นหน้าตายังไง เป็นรูปทรงเหมือนกับรูปทรงอะไรข้างหน้า รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนูก็มาหาเลยค่ะ รูปทรงอะไรเอ่ยหน้าที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เหมือนกันนะคะ ภาพไหนที่เหมือนกัน ภาพนี้ไหมถ้าเจอแล้วหนูก็จับคู่นะคะเหมือนภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ แตงโมนะคะ แตงโมเป็นรูปทรงอะไรคะ สังเกตดู เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม หนูก็ดูเลยค่ะ ภาพไหนที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่เหมือนกัน หนูก็จับคู่ต่อไปคือรูปดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงวงกลม ไหนรูปทรงวงกลมภาพไหนนะ ถ้าหนูหาเจอแล้วหนูก็จับคู่นะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นภาพลูกโป่งลูกโป่งกระต่าย เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงวงรี ไหนวงรีเอ่ยคล้ายกับภาพไหนข้างหน้าคะถ้าหนูเจอแล้วหนูก็จับคู่เลยนะคะ แล้วใบงานฉบับนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามใบงานฉบับหน้านะคะ ครั้งต่อไปนะคะ